วันที่25มกราคม2 5 6 4เวลา13นาฬิกา30นาทีนายอภินยาสุจริตานันอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยนางอุดมรักษ์สอนสา,สาลีรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายด้านสหกรณ์และด้านเศรษฐศาสตร์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงานผู้แทนสำนักงบประมาณและผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานการประชุมในครั้งนี้คณะกรรม บริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานเห็นชอบให้มีการจัดสรรเงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานจำนวน50ล้านบาทมาจัดทำโครงการเงินกู้เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การ,การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโครา2019ในอัตราดอกเบี้ย้อยละ1ต่อปีกำหนดส่งชำระคืนภายใน1ปี6เดือนคาดว่าจะมีแรงงานได้รับประโยชน์กว่า1,000นคนหากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใดมีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอต่อการ ช่วยเหลือแรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่กองสวัสดิการแรงงานและสำนักง,งานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่สหกรณ์ตั้งอยู่กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน